ล่าสุดมีการยิงปะทะกันตามแนวชายแดนครับยาบ้าล็อตนี้ยึดได้ล้านกว่าเม็ดเลยนะครับเหตุปะทะกันเนี่ยเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนะครับบริเวณบ้านป่าแดงหมู่ห้าตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายเชียงรายกำลังพลจากหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองครับปฏิบัติภารกิจคือก็ลาดตระเวนกันตามปกติตามแนวชายแดนนะครับสกัดกั้นเรื่องยาเสพติดอยู่แล้วและเจอฝั่งตรงข้ามครับบุคคลต้องสงสัย สิบห้าถึงยี่สิบ คนเลยนะครับมาแบบคาราวานสะพายเป้เดินเท้าลัดเลาะเข้ามายังพื้นที่ฝั่งไทย เจ้าหน้าที่ทหารไทยเนี่ยแสดงตัวขอตรวจค้นแต่ฝั่งนู้นไม่ได้ตอบอะไรเลยฮะใช้ลูกกระสุนตอบแทนนะฮะคือใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงใส่เจ้าหน้าที่ปะทะกันประมาณห้านาทีนะครับหลังจากเสียงปืนสงบลงเนี่ยพบว่าฝ่ายไทยปลอดภัยทั้งหมดครับแล้วก็เรียกกำลังมาเสริมรวมสามชุดเข้าปฏิบัติการและตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับแต่ว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามไม่อยู่แล้วครับเหลือแต่กระเป๋าเป้นะครับมีทั้งหมดแปดใบหลังจากตรวจสอบเนี่ย เจ็ดในแปดใบเป็นยาบ้านะครับรวมแล้วหนึ่งล้านสี่แสนเม็ดไอซ์อีกหนึ่งใบน้ำหนักยี่สิบห้ากิโลกรัมก็เลยยึดของกลางส่งสภ.แม่สายดำเนินการตามกฎหมายต่อครับ
ค่ะ